เอาส่งเสียงดังๆให้กับโชว์ชิ้นพิเศษของเราครับน้องต่อ
เอ่อรู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในกีฬาที่กล้าพูดได้เต็มปากว่าแบบเฮ้ยเราชอบเล่น เพราะว่าชอบเล่นตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็อาจจะด้วยหน้าที่การงานเนาะผมแบบไม่ได้เล่นมาสิบกว่าปี จนอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
อยู่ๆผมก็อยากกลับไปเล่น
มันมีอะไรดนอกดนใจ
นั่นน่ะสิ
อะไรเข้าฝงเข้าฝันหรือเปล่า
เล่นวันเสาร์วันอาทิตย์งานนี้ติดต่อมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
จริงๆ
หรือว่า
ที่ไหนนะที่ไหนติดต่อมานะคะ
เอ่อ ทีมโบว่างนะคะทีมโบว่าง
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงคือเล่นคืนเสาร์วันอาทิตย์อยู่ผู้จัดการก็บอกว่า
ครับ
เออสงสัยไปเล่นบาสแน่เลย มีคนชวนไปงานบาสด้วย
ครับ
หลังจากไม่ได้เล่นเลยเหรอสิบปีจริงๆเหรอคะ
เออ ผมเล่นครั้งสุดท้ายตอนแข่งกีฬามหาลัยเกษตรปีหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
ก็ย้อนไปประมาณสองสามปี
ใช่
แอบย้อนไปนิดนึงแล้วกันว่าแบบพี่ต่อเนี่ย
ครับย้อน
อุ้ยเรียกพี่ต่อด้วย
เรียกพี่ต่อเลยคนแก่
ผมผมอายุ
พี่ไว้
เขาเลย
มากกว่าเลยฮะ
ก่อน
อ๋อ
อะไรล่ะ อะไร พี่ต่อเนี่ย
อะไรคะเป็นอะไรคะ
เดี๋ยวนะข้างล่างเป็นอะไรครับ
ข้างล่างข้างล่างถ้าคอแห้งอ่ะน้ำแตงโมอยู่ข้างๆนะ
ครับผม
นะพุทธักอ่ะ
นะครับ
แต่ถามว่าเริ่มเล่นหรือว่าสนใจในกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเริ่มจับเริ่มดอดอนี่ถือว่าสนใจยัง
ถือว่าสนใจแล้วเดาะๆเริ่ม
แค่แค่ตาเห็นลูกบาสแล้วแบบ
อยากจะเข้าไปแบบว่าจับเข้าไปเล่นเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
spark joy
ประมาณประถมสองถึงสามแถวๆครับ
ครับ
อ่าปสองปสาม
อ๋อ ก็คือชื่นชอบอยู่แล้วมีนักบาสในดวงใจไหมครับ
ใช่แล้ว ตัวเองเนี่ยแหละครับ
นี่
เฮ้ย
พี่โบพี่โบ
เออเอาสิ
ไม่จริงๆแล้วคือ เออถามถามพี่นักกีฬาเดี๋ยวถามพี่โบเดี๋ยวว่ามันแปลกไหมคือ
ครับ
ผมมาเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาบาสมาก เล่นแบบทั้งวันทั้งคืนสมัยเป็นนักกีฬานะ แต่ผมอ่ะไม่ชอบดู
ไม่แปลกค่ะ
แปลกปะเนาะมันมีใช่ปะมีได้
เพราะโบก็ไม่ดูใช่
เพราะว่าเราเจ๋งสุด
ครับผม
เราคิดว่าเราคือ
ไม่ไม่ไม่อันนั้น
เราคือนักบาสในดวงใจตัวเอง
ตอบอย่างนั้นคือเฮาเลียนไม่ได้
ไม่
อ๋อ
ชอบ feeling ที่ว่าจับมือแบบบลูทูธด้วยเหรอ <laughs> นะครับผม
ใช่
เราเป็นมนุษย์แปลก
อ่านะครับก็คือ
อ่าจริงๆก็ไม่แปลกเนาะแล้วแต่ความชอบใช่
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ไหม
ใช่
ใช่
ครับผมแล้วพอวันนี้ได้มาเจอสนามน้องต่อคิดว่ายังไงบ้างสนามดีๆมีสปองบ๊อบแล้วก็มีแพทริกด้วยเนี่ย
น่ารักจริงๆแล้วพอพอมันเป็นสามสามอะฮะหรือเป็นเป็น half court เนาะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น street basketball อยู่ แล้วก็มีความเป็นอะไรก็ได้ การที่มันมีแบบเอ่อมาสคอตตัวละครเข้ามาเสริมมันก็ดูน่ารักขึ้นแถม
ครับผม
จริงๆ เอาที่ทุกคนยังไม่รู้อ่ะสิบกว่าปีที่แล้วผมเคยแข่งบาสที่นี่ด้วยนะ
อ๋อ
สิบกว่าปีที่แล้วเคยแข่งที่นี่
ตอนนั้นน้องต่ออายุเท่าไหร่นะสิบกว่าปีที่แล้ว
มัน มันเคยมีงานที่แบบเขาขึงเป็นลูกกรงเหล็กอะครับ หมดนี่เลยอะแล้วตรงเนี้ยจะมีสนามบาสสามสนาม เออแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่างานชื่ออะไรแต่
ครับผม
ค่ะ
ว่าที่นี่เลย
อ๋อ
โอ
แล้วผมก็เคยมาแข่ง
้
เอาอย่างนี้ไหมลองลองลึกความหลังปีนี้แข่งสักปีไหม
ฮะ อะไรนะ
ไม่ พี่ต่อบอกว่าไม่แข่งก็ได้ แต่เดี๋ยวทำ skill challenge วิดพื้น สี่สิบ ที
อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองทำดูหรือรวมทีมไหมแบบ all star พี่เอกนะครับพี่เคนแล้วก็น้องต่อเอาไหม
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่มีคนวิ่งนะ
สามคน ไม่
อยาก
เพราะ
โดน
เห็นอยากเห็น skill การชูตบาสไหมคะ
ที่บอกว่าขยับตลอด
นะเล่นเล่นได้ไหมขอลูกบาสหน่อยได้ไหมขอลูกบาสเล่นเล่นแบบนั่งนั่งชูดเลยอ่ะ
นั่งชูตเลยเหรอ
นั่งชูดเลยโชว์ทักษะแบบเบาๆไม่ลงไม่ว่าเน้นท่าลอยไว้ก่อน
โอ้โห เอ้ยเฮ้ย
อ่ะถือถือว่าซ้อมก่อนเปิด
อ่ะเอา อ่ะถือว่า
เอา
งาน
ซ้อมก่อนเปิดงานอ่ะโดนแน่
ขอขอทีมงานขอลูกบาสเกตบอลของ Hoop Station หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ อ่ะลองดูแบบว่านั่งดูอ่ะสาวๆเสียงมา
นั่งจริงเหรอ จริงดาวพร้อมกัน
พี่พี่พี่อย่าบิวมากผมตื่นเต้นง่าย
ฮะฮะ แหม
ยิ่งนับเนี่ยยิ่งตื่นเต้นนะครับ
นี่ดีนะที่จอดนั่งไกลไม่งั้นตื่นเต้นกว่านี้
รำลึกความหลัง
เอาเตรียมตัวเขาดาวพร้อมกันพร้อมยัง
นะรำลึกความหลัง ไหนไหนลองยืนยืนชูจากตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ถือว่าใกล้เคียงอ้าว
เอาลงแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ตาเห็นเลยนะ
อันนี้ถือถือว่าลงแล้ว
เห็นว่าลง
อันนี้ถือว่าซ้อมก่อนพอเปิดงานอย่างเป็นทางการได้โชว์หนึ่งรอบนะครับผมอ่ะอยากให้น้องต่อนะเชิญชวนทุกคนหน่อยนะครับให้มาร่วมงานนี้มาเยี่ยมชมก็ยังดีนะครับ
ค่ะ
ครับก็สำหรับผมนะฮะ ก็สยาม Discovery The Exploratorium เนาะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แนะนำมาก ๆ คือเข้าใจแหละว่ากีฬาบาสเกตบอลจริง ๆ มันมีความ niche ของมันอยู่ แต่ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน community niche แห่งนี้แล้วกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ไม่ได้น่าเขินอายเลย แล้วก็มันเสริมสุขภาพด้วยสำหรับยิ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยฮะผมรู้สึกว่าเราอยู่กันในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะ ถ้ามันมีช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ที่เราจะถอยตัวเองออกมาแล้วเอาร่างกายเรามาออกกำลังกายบ้าง น่าจะเป็นเรื่องดี แล้วก็น่าจะมีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมอีกมากมายในงาน ก็ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหกนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ใช่ครับ
สิบหก สงกรานต์ใครไม่ไปไหนเนาะ ก็แวะมา ไปบ้างฮะ
แวะมาสาดพลังกันที่นี่
มาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะ
แวะมา แวะมานี่คือแวะมาเล่นบาสใช่ไหม
เปล่าค่ะมาหาพี่ต่อค่ะ
เรา เราเริ่มสนใจกีฬาบาสขึ้นมาหรือยัง
ครับผมดังนั้นนะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ก็คือมาเยี่ยมชมบรรยากาศได้แต่แข่งจริงเนี่ยคือวันที่แปดนะครับแปดถึงสิบหกเมษายนนี้นะครับที่สยาม Discovery นะครับก็สามารถมาดูการแข่งขันได้เลยนะครับมีแมตช์พิเศษด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเดินทางสะดวกสบายแล้วถ้าคุณมามีโอกาสได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับ
ถูกต้องนะคะ
เอาละครับและนี่นะครับคือ ทุกๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในงานในครั้งนี้นะครับ
เฮ้ย ค่ะ
ครับ ตอน <laughs> คือ พูดประโยคนี้ปุ๊บเศร้ามาก
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะขอให้ทุกท่านแบบว่า
ครับผม เออ
เมื่อกี้เราเห็น skill โชว์ชูตบาสของพี่ต่อไปแล้ว
ใช่ครับผม
ท่านอื่นเราไม่โชว์ skill ชูตด้วยเหรอคะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมีเปิดงานและทุกคนจะได้
ได้ชูตเหรอเฮ้ยอยากเห็นอยากเห็น
ได้ชุดครับผม ครับผมดังนั้นห้ามพลาดนะครับเพราะนี่คือ ทุกๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในงานนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ของ Hoop Basketball Festival
แต่ก่อนที่เราจะเปิด เปิดพิธีอย่างเป็นทางการเราจะมีโชว์เล็กๆน้อยๆก่อน
เฮ้ย
นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมโชว์กันเลย ครับ
มา
ครับผม
ยังไงส่งหรือจะยังไงไหนดูสิเฮ้ยเอาส่งมาแล้วเข้ามือพี่โบยังไงดี
เอ๊ะ เอาละ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ ย ผ่านไปแล้วหนึ่งคนนะครับ
มาเฮ้ย
น้องบอส่งให้พี่เคนพี่เคนเล็กก่อนพี่เคนใจเย็นพี่เคนลงไม่ลง
พี่เคนจาก Hoop Station ว้าว
เอ้ย เอ้ ย
โอ้โห
อ้าวพี่เคน
ไม่ธรรมดานี่ ต้องบอกว่าพี่เคนนี่คือนักบาสเก่านะคะ
ใช่ครับผมเอาละครับ
พลาดไม่ได้นะคะ
พี่เอกครับ
เฮ้ย
พี่เอก พี่เอก
พี่เอก
เอางี้พี่เอกโชว์ใกล้ไป
พี่เอก พี่เอกต้องมา
ใกล้ไป ลองชัวร์เอาพี่เอกขยับมาอีกหน่อย
พี่เอกเลือกก่อนหรือพี่เอกจะวอหมุนตัวก่อนหนึ่งที
อ่า ครับผมพี่เอกพี่เอกครับ
ไป เฮ้ย
โอ้
ว้า
ย
วเรียบร้อ
อ้าวล ง
ย
และคนนี้
โอ้
สุดท้ายคราวนี้นะครับได้โชว์แล้ว
เอ้า
ย้อนรำลึกนะครับ
เสียงกรี๊ดเตรียมตัว
สิบกว่าปีแล้วเสียงกรี๊ดมา